สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สถาบันเทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิจัดงานพิธีประสาทปริญญาบัตร พร้อมเตรียมเปิดหลักสูตรป.บัณฑิตวิชาชีพครูค่ะ ดร.สุทธิพงษ์ยงกมล นายกสภาสถาบันเทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิ เป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษา และมอบเหรียญเกียรตินิยม โดยมีดร.สยมพรทองเนื้อดี อธิการบดี ดร.อนุสรณ์นามประดิษฐ์ รองอธิการบดี ดร.วริศนันท์เดชปานประสงค์ คณบดี คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ ร่วมในพิธี ณ หอประชุมพิบูลสุวรรณภูมิ สถาบันเทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิ ดร.สยมพรทองเนื้อดี อธิการบดีได้กล่าวว่า สถาบันเทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิ เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนในเครือสารศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีปณิธาน ความมุ่งหวังในการจัดการศึกษา ให้นักศึกษามีความรู้วิชาการตามสาขาต่างๆ มีทักษะเฉพาะทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม ควบคู่การเสริมสร้างจุดแข็ง โดยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอย่างมีคุณภาพ ปัจจุบันสถาบันเทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิเปิดสอนระดับปริญญาตรี ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะบริหารธุรกิจ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ สำหรับปริญญาโท เปิดสอนสาขาหลักสูตรบริหารการศึกษา สาขาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ ในปีนี้สถาบันเทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิ จัดพิธีประสาทปริญญาบัตรเป็นครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนบัณฑิต มหาบัณฑิตที่เข้ารับการประสาทปริญญาบัตรมีจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยแปด คน แบ่งเป็นมหาบัณฑิตจำนวน ยี่สิบเก้า คน และบัณฑิตจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ซึ่งภายในงานยังมีพิธีมอบโล่ศิษย์เก่าดีเด่นอีกด้วย
นี้เรากำลังจะขยายในส่วนของตามความต้องการของประเทศในเรื่องของวิทยาลัยการศึกษาปฐมวัย ซึ่งเราจัดตั้งและเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับ ปัญหาของความขาดแคลนครูปฐมวัยในปัจจุบัน สถาบันของเรามีความพร้อมที่จะพัฒนาครูเหล่านี้ให้เป็นครูที่มีคุณภาพ มีความพร้อมที่จะดูแลนักศึกษาและมีความพร้อมที่จะทำให้นักศึกษานั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญที่จะเป็นครูปฐมวัยที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของประเทศชาติสืบไป และเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งในปัจจุบัน เราได้ทำการทำความร่วมมือกับสถาบันทางด้านเนอร์เซอรี่เอกชนนะคะ ซึ่งเป็นเอกชนขนาดใหญ่ เราได้ทำความร่วมมือกันที่จะพัฒนา พี่เลี้ยง ในระดับจังหวัดนี้ให้เป็นพี่เลี้ยงที่มีความรู้ความสามารถมีความพร้อมที่จะเป็นครูอนุบาลในอนาคต สถาบันสถาบันของเราเนี่ยเปิดการจัดการศึกษาปฐมวัยเป็นวิทยาลัยที่มุ่งเน้นในการที่จะพัฒนาในเรื่องของตัวบัณฑิตที่จบปริญญาตรีและในอนาคตเราก็จะขยายไปจนถึงปริญญาโทและปริญญาเอกในอนาคตซึ่งตรงนี้ตอบโจทย์อะไรเป็นที่ยอมรับนะคะว่าเด็กนั้นจะพัฒนาได้ต้องเริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานที่ดีนั่นคือวัยอนุบาลหากวัยอนุบาลได้รับการจัดการศึกษาที่ถูกต้องเหมาะสมโดยผู้มีความรู้มีความเข้าใจในศาสตร์และศิลป์แห่งการดูแลเด็กปฐมวัยจะทำให้เด็กปฐมวัยเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่มีคุณภาพและที่สำคัญสามารถดูแลตนเองได้มีความตระหนักในตนเองอยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขเราจึงเชื่อว่าการพัฒนาให้เด็กเป็นเป้าหมายดังนั้นน่ะก็ต้องเป้าเป้าหมายที่สำคัญคือต้องพัฒนาคนที่เป็นครูของครูซะก่อน ให้ครูของครูเป็นครูที่ถึงพร้อมด้วยคุณธรรมจริยธรรมความรู้ความสามารถเราถึงจะสามารถทำให้เด็กในอนาคตของประเทศเป็นเด็กที่มีความรู้คู่คุณธรรมได้ค่ะ
ด้านดรวริศนันท์เดชปานประสงค์คณบดีคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ได้กล่าวถึงการเปิดหลักสูตรป.บัณฑิตวิชาชีพครูว่าคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ได้พัฒนาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูซึ่งได้รับการอนุมัติจากทางคุรุสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเป็นหลักสูตรที่มุ่งหวังในการพัฒนาครูที่ไม่จบสายครูให้สามารถประกอบวิชาชีพครูด้วยทักษะที่หลากหลายอย่างบูรณาการทันกับการเปลี่ยนแปลงมีความรู้อย่างลึกซึ้งกระจ่างชัดในเนื้อหาวิชาความเป็นครูตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีทักษะและจิตที่มุ่งมั่นในการสอนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพตามความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยผู้ที่สนใจหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขาที่กพ.รับรองหรือตามที่สถาบันพิจารณาความเหมาะสม สอง เป็นครูผู้สอนในระดับประถมวัยการศึกษาขั้นพื้นฐานอาชีวศึกษาและการศึกษาพิเศษสามารถติดตามการรับสมัครได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส วี ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และที่ Facebook education dot s v i t.
เราพัฒนาหลักสูตรศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ขึ้น ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์สร้างครูพันธุ์ใหม่นะคะให้กับโรงเรียนในเครือสารศาสตร์ เพราะว่าโรงเรียนในเครือเราเองเนี่ยเรามี สี่สิบหก โรงเรียน สามัญและสี่อาชีวศึกษาและหนึ่งสถาบันแห่งนี้นะคะนอกจากเราจะตอบโจทย์ให้กับโรงเรียนในเครือสารศาสตร์แล้วเรายังตอบโจทย์ให้กับสังคมโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะปีนี้นะคะเราก็พัฒนาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูขึ้นนะคะเพื่อผลิตครูที่ไม่ได้จบสายครูโดยตรงครูบางท่านเนี่ยเขาจบฟิสิกส์เคมีชีวะซึ่งพวกนี้ความรู้วิชาการเขาจะแน่นมากแต่เขายังไม่มีวิชาชีพครูนะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรตัวนี้จะตอบโจทย์ในการพัฒนาวิธีการสอนจิตวิทยาครูนะคะให้เป็นครูพันธุ์ใหม่ครูยุคใหม่ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตัวเองรวมทั้งมี วิธีการสอนที่ดีมีประสิทธิภาพและมีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแท้จริงนะคะ